สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำการ วัดไซส์วัดขนาดเจ้ารองเท้านิ้วหรือว่า fivefingers นะครับ โอ้ไม่ได้ออกกำลังกายมานานเช้านี้ 4 วัน มัวแต่ไปกักตุนเหล้าของรัฐบาลกลัวรัฐบาลจะไม่ขายอีก กลัวไม่มีกิน สำหรับ เพื่อนๆที่ยังไม่รู้ว่าจะใส่รองเท้าเจ้ารองเท้านิ้วนี่ไซส์ไหน เดี๋ยวไปดูกันนะครับ วิวบ้านผมสวยไหมเช้าไม่มีคนเลย สวยงามมาก
สำหรับอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะครับ อย่างแรกเลยก็คือสายวัด แบบไหนก็ได้ผมใช้แบบสายแบบนี้นะครับ เมตรเซนติเมตร วัดจากพื้นง่ายๆเลยเพราะพื้นกระเบื้องอย่างนี้จะมีเส้นบอกเราอยู่แล้ว ลักษณะเส้น มันจะเป็นแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสมันจะง่ายต่อการวัดของเราหรือจะเอาส้นเท้าชนกำแพง หรือยังไงก็ได้ครับแล้วแต่สะดวกแต่ง่ายสำหรับผม ส้นเท้าคือ วางติดขอบเส้นเลยนะครับ ขยับมานิดนึงให้พอดีลักษณะเหมือนเราส้นเราไปชนรองเท้า แล้วก็สายวัด วางจากส้นเลยนะครับ ที่แผ่นนี้เลยก็ได้ วัดไปจนถึง ปลายนิ้วที่ยาวที่สุดของเรา หน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับมันจะได้ง่ายต่อการตรวจสอบ ถ้ามองเห็นไม่ชัดเหยียบเลยครับเหยียบทับไปเลย เหยียบไป แล้วเท้าให้มันพอดี นะครับ ดูให้ชัดของผมจะอยู่ที่ประมาณ 24.8 หรือ .9 เนี่ย คือต้องใส่ไซส์ 40 ทับ 25 เซนจะพอดีเป๊ะเลย นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปรียบเทียบไซส์ใส่แต่ละรุ่นให้ดู นะครับ สำหรับคู่แรกที่จะลองใส่นะครับรุ่นนี้บิเคล่า นะครับ บิเคล่า ผมใส่มานานมากคู่นี้ใส่เอง จากพื้นเต็มๆเลย ตอนนี้ ดูครับ ผมมาอยู่ด้วยคู่นี้อยู่ด้วยกันใช้ด้วยกันมาก็ประมาณ 3-4 ปีแล้วผมจำไม่ได้จบกันมาหลายคู่ละ คุ้มครับคุ้มสุดๆคู่นี้ไซส์ 40 นะครับ ไซส์ 40 ยาว 25 เซน จะลองใส่ให้ดูแล้วกันนะข้างเดียวเนาะง่ายดี ช่วงแรกก็จะใส่ลงนิ้วยากหน่อย นี่ครับ ผมจะใส่ 25 เซนพอดี ใส่ 25 ก็ต้องใส่รองเท้า นะครับแบบนี้ พอดีเลย รุ่น Bikila จะเป็นสายรัด ถ้าเปลี่ยนมาขยับมารุ่นเป็นรุ่น Bikila LS จะมีเชือกขึ้นมา เพิ่มขึ้นมานะฮะ เพื่อสะดวกต่อการใช้งาน และคนที่หลังเท้าอูมก็ขยับสายได้ นี่รุ่นนี้จะขยับขึ้นมาอีกหน่อย ว่าการใส่ก็ไม่ต่างกัน ผมจะลองใส่ให้ดูเปรียบเทียบ ไซส์40เหมือนกันนะครับ ใส่ได้เพราะดินกระจายอะไรไม่ได้ล้างได้ซัก ไม่ต่างกันแต่ข้างบนนี้จะขยับให้มากหน่อยสำหรับรุ่น LS ต่างกับรุ่นธรรมดา นะครับโอ้โหดิน โอเคเรียได้ สำหรับรุ่นต่อไปก็ Bikila Evo นะครับ ไซส์40เหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวลองทดสอบให้ดู ใส่ คือไม่ต่างกันนะครับลักษณะ การสวมใส่ความยาวไซส์จะไม่แต่ละรุ่นจะไม่ต่างกันมาก ยกเว้นวีรันนะผมว่ามัน จะเล็กกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาหน่อยนึงหน่อยเดียวเองครับไม่น่ามีผลอะไรมาก นี่ครับ Bikila Evo ใส่ลักษณะก็พอดีชนเลยเป๊ะ25 เซน เหมือนหน่อยกำลังสวย ส่วน รุ่นนี้ แท็ก HO Tag ลองใส่ให้ดูนะครับ ไซส์40เหมือนกันหมด คือแต่ ใส่ด้วยกันได้ครับ ปึ๊บ จัดนิ้วให้พอดีหน่อย โอเคลำบากช่วง นี่ครับ เอ๊ะ ใส่พอดีครับ นิ้วชน เป๊ะต้น ขยับสายได้แน่นไปก็ผ่อนนะครับขยับ ดึงต้น ดีครับ ต่อไปคือสำหรับคนที่ถามว่าเผื่อไซส์ได้ไหม มีผลอะไรไหม ผมจะลอง เอา2ไซส์มาเปรียบเทียบแล้วใส่ให้ดูกันนะครับ ในไซส์40กับ41ต่างกัน1เซน ลองดูมันใส่ด้วยกันได้ไหมนะครับ ลองใส่ไซส์40ข้างขวานะครับ เป็นรุ่น KMD ตัวนี้ โคโดโม พอดีนะครับนิ้วเป๊ะพอดีชนเลย หลังเท้าชน รุ่นนี้มันจะดีอย่างนึงมันจะปรับสายด้านหลังได้ ดึงเข้ามาหาตัว อันนี้เป็นไซส์41นะครับ เหลือหน่อยนึง เห็นไหม เหลือหน่อยนึงตรงนี้ เห็นชัดเลย ต่างกันราวๆ1 เซน ไม่มีผลกับการใช้งานเลยเท่าไหร่ ดึงสายตรงนี้ได้ ปรับได้ ไม่มีผลนะครับ ดูเปรียบเทียบ มันจะหลวมๆนิดนึง ใส่ถุงเท้าช่วยได้ครับ สำหรับคนที่กลัวใส่ไม่ได้ อยากเผื่อไซส์ เพิ่มมาได้อีก1 เซนนะครับ ไม่มีผลอะไร ใส่ถุงเท้าช่วยได้ ยิ่งถ้าเป็นรุ่น KMD นะมีสายปรับตรงนี้ ดึงเข้าปุ๊บแน่นเลย ถ้าเป็นไซส์ 4 11ได้ปุ๊บแน่นเลย เผื่อไซส์ได้1 เซน ถ้าหลวมมากใส่ถุงเท้านะครับ